อ่านให้ฟังหน่อย นะนะ นะ
อุ๊ย อยากอ่านนักใช่ไหม สติก็ไม่ดี ยังจะมาสร้างภาระให้คนอื่นอีก
ลูกหมู อย่าพูดกับน้องอย่างนั้นนะ
หนูบอกยายแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรักมันมาก อะไรอะไร ยายก็เข้าข้างแต่มัน ทั้งๆที่มันสร้างแต่เรื่อง ยังไงยายก็ไม่รักหลานคนนี้แล้วนี่
พี่หมูร้องไห้ นุก นุกทำผิด
ลูกหมู แล้วน้องไปไหนล่ะ
หนูจะไปรู้เหรอยาย ตัวไม่ได้ติดกันซะหน่อย
แล้วน้องกินข้าวหรือยัง แล้วทำไมไม่รู้จักหาข้าวหาปลาให้น้องกินฮะ
ยาย น้องเขาแค่สติไม่ดีไม่ได้แขนด้วน แล้วอีกอย่างนะ หนูก็มีภาระของหนู จะเอาเวลาไหนไปดูน้อง
เราก็มีกันอยู่แค่เนี้ย ถ้าแกไม่ช่วย ยายก็ทำไม่ไหวหรอก นก นก ยายซื้อขนมมา ลงมากินขนมลูก
ขนม ขนม ไหนล่ะขนม
นี่ไง ยายซื้อมาเยอะเลยลูก ลงมากินเร็ว ของชอบทั้งนั้นเลย
อุ้ยขนม อืม อืม ขนม พี่พี่หมูเอาไหมขนม พี่หมู พี่พี่หมูเอาเอาไหม สีแดงนะ อร่อยนะ เหมือนดอกกุหลาบเลย
ไม่เอาอ่ะ แกกินไปเลย
เหรอเหรอ นุกนุกกินแล้วนะนุนุกกินแล้วนะ
เออ ลูกหมู แล้วสร้อยทองที่ยายซื้อให้ล่ะ
เออ หนูถอดเก็บไว้ในห้องอะค่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่ ยายอุตส่าห์ซื้อให้ใส่คู่กับน้องอะ ไปเอามาใส่ให้น้องด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อร่อย ขนม นี่กินจริงอ่ะ อร่อยจริงๆนะ อร่อย สีสีอื่นก็มีนะ
หุย จริงดิ หุย แต่ว่าฉันเพิ่งขายทองไปซื้อเองนะ ตอนนี้เงินเก็บฉันก็ไม่ค่อยมีด้วยอะ กู้เงินเหรอ จริงดิ เออ ก็ได้ก็ได้ ฉันอยากได้คอลเลกชันใหม่พอดี จ้าจ้า โอเค ไว้เจอกัน อืม
พี่หมู การ์ตูนการ์ตูนเล่มใหม่ อ่านให้หนูฟังหน่อย พี่หมู อ่านให้ฟังหน่อยอ่านให้ฟังหน่อยอยากฟังนะนะอยากฟังจริงๆพี่หมูนะ
โอ๊ย นี่อย่าเพิ่งมายุ่งกับพี่ได้ไหม เห็นไหมว่าโทรศัพท์พี่ร่วงถ้ามันพังอ่ะจะทำยังไง
เออ เออ
อยากอ่านนักใช่ไหม วันวันไม่ทำอะไร ประโยชน์ก็ไม่มีปัญญาอ่อน
หนูหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
เกิดอะไรขึ้น ก็ไอ้มัน มันทำของหนูพัง สติก็ไม่ดียังจะมาสร้างภาระให้คนอื่นอีก
ลูกหมู อย่าพูดกับน้องอย่างนั้นนะ
ก็มันจริงนี่คะยายหนูบอกยายแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรักมันมาก อย่าไปหวังพึ่งมัน ไม่แน่นะยายอาจจะต้องเลี้ยงมันไปจนตายเลยก็ได้
ลูกหมู
อะไรอะไร ยายก็เข้าข้างแต่มัน ทั้งๆที่มันสร้างแต่เรื่อง ถ้าอย่างนั้น ยายก็เลี้ยงมันไปจนแก่เลยแล้วกัน เอาสิ ยังไงยายก็ไม่รักหลานคนนี้แล้วนี่
ไป ไปข้างบนก่อนลูก
พี่หมูร้องไห้ นุกนุกทำผิด
โอ้ หนูขอโทษค่ะหนูยังไม่มีคืนนะคะ
อะไรกัน ถ้าเธอไม่มีนะ ฉันจะเอาของในบ้านนี้ไปให้หมดเลย
ไม่ได้นะคะ บ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านของฉันคุณเอาไปไม่ได้
โวยวาย
ทำไมฉันจะเอาไปไม่ได้
หยุดนะ ฉันจะแจ้งตำรวจ
พี่หมู
เธอกล้าเหรอ
พี่หมู อย่าทำพี่หมูพี่หมูไม่ผิดอย่าทำ
อะไรของแก
จะทำอะไรกันน่ะ แกจะทำอะไรหลานฉัน
ก็หลานของยายติดหนี้ผมอยู่
นี่ นี่อะไรลูกหมู
เออ
ก็หลานยายนะสิ ไปกู้เงินกับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ยอมเอามาคืนผม
จริงเหรอลูกหมู
ค่ะ
แล้วหลานฉันติดหนี้อยู่เท่าไหร่
แปดหมื่น
แปดหมื่นเชียวเหรอ
เออ หนูขอโทษจ้ะยาย ตอนนั้นหนูไม่มีเงินจริงๆ
ไม่มีละสิ ถ้าไม่มี ผมก็จะเอาของทั้งบ้านนี้ไปแล้วแหละ
ยาย
นี่ ไอ้หนู แค่นี้พอไหม
สร้อยนี่กี่บาทเนี่ยยาย
บาทหนึ่งจ้ะ
ไม่พอหรอก หลานยายติดเงินผมตั้งแปดหมื่นแค่ทองกับแหวนมันจะไปพออะไร งั้นที่เหลือผมเอาของมีค่าในบ้านยายไปก็แล้วกัน
มี มีทอง ของนุก เอาไปช่วยพี่หมู เอาไปช่วยพี่หมูนะ ช่วยพี่หมูนะ ช่วยพี่หมู
ก็แค่เนี้ยไม่เห็นจะยากเลย ทีนี้หลานสาวยายก็ไม่มีอะไรติดค้างกับผมแล้ว ที่หลังอ่ะถ้าจะกู้ต้องดูกำลังเงินตัวเองด้วยไม่ใช่ไปกู้มั่วซั่วแล้วไม่มีเงินคืน
นุก พี่ขอโทษนะ ยาย หนูขอโทษนะจ๊ะ ฉันรู้แล้วจ้ะว่ายายก็รักฉันเหมือนกัน นุก พี่ขอโทษนะ
ขอคืนได้ไหมใจที่ให้ไป
พี่มันแย่จริงๆอ่ะ อิจฉาแม้กระทั่งน้องตัวเอง พี่ขอโทษนะ
ถ้าไม่รักไม่ดูแลไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ที่เธอนั้นทำ
รักพี่หมู รักพี่หม
ทำเหมือนห่วงใยเพื่อ
ู
ต่อไปนี้พี่สัญญา
อะไร
ว่าพี่จะดูแลนุกกับยายเองนะ
ไม่จำเป็น
กอดกอด กอด ไม่เอาไม่ร้อง
ยิ่งได้ใกล้เธอเท่าไร แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน